สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำการกรีดยางง่ายๆครับ เอ่อเราวางมีดนะครับนี่นะครับ บิดมือเลยครับ นะครับ มัน จะเร็วด้วยนะครับ นะครับ วางให้มันตรง รอย ครั้งที่แล้วนะครับ นี่ครับเอาเดือยมา แนบข้างไว้อย่างนี้เลยครับนี่ครับ มันจะลงมาสวยมันจะตรงเป็นแนวเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บไปหนึ่งต้นแล้วนะครับ สองต้นนะครับ นี่ครับ ดูให้ดีครับ เราต้องยืนให้มองให้เห็นด้านนี้นะครับไม่งั้นเรา เอามีดทับต้นยางไว้เลยนะแล้วก็ มันจะได้ยันไว้ กันพลาดนะครับ ตัดขี้ยางเลย ถือกล้องด้วย ทำด้วยมันยากหน่อย นะครับท่านผู้ชมกรีดยางดูดีๆนะครับ นี่ที่เขาวางกันสวยๆเขาวางอย่างนี้ไม่ต้องรีบนะครับนี่บางคนมา แล้ววางอย่างนี้เลยครับวางอย่างนี้มันไม่สวยครับ ลองดูไม่น่ามองนะครับ เวลามาเก็บน้ำยางนี่เสียอารมณ์นะครับหน้ายางไม่สวยเวลามากรีดเลย นะครับ นี่ครับเราปักเราต้องเปิดให้มันออกนะครับ อย่าให้มัน เดี๋ยวน้ำยางมันมาเออมันจะเกิดช้ำตรงนี้นะครับ ลอกจอกไม่ได้ครับถือกล้องอยู่ นี้หน้ามันตายไป ท่อนหนึ่ง ต้อง ตัดขี้ยางก่อนครับ ครับ วางนี้ครับถ้าไม่มั่นถ้ารีบๆก็นี่ครับ มีดวางไว้ที่หน้ายางแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ มันจะตรงเป๊ะแล้วเราก็ดึงมาเลยครับ มันไม่ช้านะครับ ถ้า ท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ คนที่กรีดยางลองทำดูครับ แต่ดึงขี้ออกได้ก็ ดึงออกซะก่อนนะครับ ที่เส้นเอากำกำ ไว้นะครับ <coughs> มือกำไว้ครับ แล้วก็ ทำเป็นก้อนใหญ่เราก็ได้เป็นขี้เป็นก้อนโต ก็ขายได้นะครับเนี่ยนะครับเราวางมีดไปอย่างนี้เลยนะครับมันจะพลิกไปรอยเดิมมันนะครับ มันจะไม่ตกร่องไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ดู โอ้โหนี่ สุดยอดครับ ฝีมือของ อา
อาบัง B สอง
บัง B สองนะครับ นี่ผลงานของผมนะครับ หน้าสูงนะครับนี่ครับ สุดเอื้อมนะครับ นี่ ฝีมือที่ผมตัดมาเมื่อก่อนครับ ตอนที่ฝึกใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็ ก็ยังฝึกอยู่ครับ นี่ครับ วางมีดไว้แล้วก็มันจะลงไปในรอยเดิมมันนะครับ ผลักมีดไปแล้วก็ลากกลับมาครับ มันถึงช้อนยางแล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้เรา เลื่อนไม่ได้นะครับ ถือกล้องอยู่ ก็ยัดล็อก ขี้ยางหน่อยครับ ที่จับอ่ะ นี่หน้า ถึงหน้ายางถึงพื้นดินแล้วนะครับ <coughs> นี่ครับ วางงี้ครับ แล้วก็ถอยหลังไปครับ มันจะ ลงไปในรอยเดิมเลยนะครับ การตัดง่ายๆฝึกง่ายๆครับ นี่ครับถอยหลังไปเลยครับ นี่ครับ มีดวางไว้อย่างนี้แล้วก็ถอยไปครับ มือเดียวก็ทำได้ครับอย่างนี้ มันจะลงรอยเดิมนะครับมันจะไม่ เลื่อนไปหน้าหรือถอยหลังนะครับ ลองลองไปฝึกดูนะครับ ฝึกทำดูครับ ถ้าตัดตะแคงก็ได้ครับมันก็ไปรอยเดิมนั่นแหละครับ ต้อง ขานี้ไปก่อนครับ ขากล้อง เสียดายขี้ยางนะครับ นี่นะครับ วางมีดแล้วถอยหลังไปนะครับดึงกลับมาครับ ด้านนี้เอาหนาหน่อยก็ได้ด้านหลังนี้เอาบางๆเพราะว่ามัน ถึงพื้นดินแล้วนะครับ เป็นการไล่ให้มันลงเสมอไปนะครับ บางคน กลัวว่าหน้ามันจะ เอียงเยอะแล้ว มันจะถึงพื้นดินและกรีดไม่ได้ก็ แบ่งสิครับ ชดเชยกัน เอาด้านหน้ามากด้านหลังน้อย แต่พยายามอย่าให้ตก ท้องช้างนะครับด้านนี้นะครับ น้ำยางไม่ไหลนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืม คอมเมนต์ เตือนผมด้วยนะครับ ไม่ดีไม่ถูกต้องตรงไหนก็ เตือนเตือนผมด้วยแล้วกันครับ อย่า อย่า อย่าเอาแต่ชมอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมผมลงทางเปล่าๆครับ นี่ครับ ขี้ยางมันติดอย่างนี้เรา พยายามเอาออกนะครับ เพื่อจะได้น้ำยางมัน <coughs> เราไม่สูญเสียน้ำยางนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกโอกาสน้ำยางมันจะไปอื่นมันก็มีนะครับ เนี่ยครับ <coughs> วางอย่างนี้ครับ ดูให้ชัดๆนะครับนี่ครับ มันจะลงรอยเดิมมันนะครับ นี่รอยเดิมมันนะครับ รอยนี้นะครับ ผลักไปนะครับ เนี่ยพอถึงแล้วก็กะหยุดพอดีมันจะหยุดพอดีเลยไหมครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด แชร์ กดติดตามให้กำลังใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผมชอบตอบครับ <coughs> ใครอยากต้องการจะให้ทำ คลิปยังไงก็แนะนำกันมาได้ครับ สวัสดีครับ